านนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ ใครมาวันนี้ขอบารมีหลวงปู่แพ้วปกปักรักษา และขอให้ทุกท่านมีโชคกับบัตรที่ซื้อไปนะฮะนะครับผม สิ่งที่เราทำเพราะว่า เอ่อ เป็นการบุญการกุศล
ครับ
อยากให้ท่านร่วมบุญกัน เพราะว่า เอ่ออย่างสมาคมแต่สมาคมเนี่ย
ครับ
นะฮะจะมีภาระดูแลศิลปิน
ดูแลศิลปิน
ที่ตกทุกข์ได้ยากก็เยอะนะฮะแล้วก็
พี่น้องที่เจ็บไข้ได้ป่วย
ใช่นะฮะ
ไม่มีเตียงนอนสำหรับคนป่วย
ครับผม
ผู้พิการนะก็แขนขาก็ซื้อรถวีลแชร์ไปให้
อ่าฮะ ครับผม ครับวันนี้เวทีอาจจะคับแคบไปเนาะเพราะว่าไม่ได้ มาทั้งวงนะฮะวันนี้มาร่วมด้วยช่วยกันกับสมาคมเนาะ
ครับ นายกเรียบร้อยนะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วอีหนูขึ้นมาเลยลูก
อ่ะ ก่อนจะเปิดฟอรัมต้องไหว้ครูนะหัวหน้านะอ่ะขึ้นมา
อ่าฮะ อ่ะ
วันนี้พี่น้องจะสงสัยเอ๊ะทำไมนางรำแต่งตัวไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่ละชุดแตกต่างกันไปนะ
เพราะอันนี้น้องๆนางรำนี่ก็มาช่วย
แดนเซอร์
แต่บังเอิญว่าที่มาช่วยบังเอิญมีของเราทีมหนึ่งด้วย
อ่ะทีมหนึ่ง
ติดมาด้วยนะฮะ
กล้องอโนไทยและอีกสองทีมไม่ได้ประกาศเดี๋ยวจะน้อยใจนะก่อนได้ติดต่างด้วย
ทีมนี้ของน้าเช้าสามสลึงน้ำทิพย์แดนน้ำทิพย์แดน
แม่จะ เช้าสามสลึง
ทำไมมันไม่เอาสองสลึงวะ
เออ
มันขาดไปแล้วสองสลึงอ่ะ
เหรอ
อ่ะอันนี้ของหัวหน้าออสโปรเอสชุดขาว
เชิญเชิญ ครับผม
ชุดต่อไปน้องชุดสีชมพูนะ
โอ้ยขอบคุณมากครับเจ๊
อันนี้ก็เป็น
อันนี้จาก
จ๋า
น้องส้มแดน
อน้องส้มแดงนะ
อ่าน้องอ่าอ่าเจ๊เจ๊เจ๊ถ่ายรูปหน่อย
เออ เอ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อ
เชิญครับ
ปะโถ อุตส่าห์ขึ้นมาพี่นี จากเจ็ดเสมียนราชบุรี
จับเถอะเจ๊เจ๊เจ๊จับมอบด้วยเจ๊จับมอบด้วย
อุตส่าห์สั่งช่างกล้องมาพิเศษ แม่
ไม่ใช่มึง ถ่ายนี่มาแอคใหญ่เชียว ขอบคุณเจ๊นะ
ก่อนที่จะเปิดด้วยระบบชาวบ้านหัวหน้าออสโปเอสครับ เราจะขอทำการนำไหว้ครู เคารพ ระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดรางมันแห่งนี้ พระประธานในพระอุโบสถ หลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางเทพาอารักษ์ศิลปินตลกทุกคนนะที่ทุกท่านยังมีชีวิตอยู่และก็ที่ล่วงลับไปแล้วก็จะอยู่ที่วัดรางมันแห่งนี้ให้โปรดรับรู้ว่าระบงชาวบ้านออสโปเอสนั้นคารวะท่าน ดนตรีจะบรรเลงเสียงเพลงไปตามจังหวะน้องๆนางรำทุกคนจะขอรำคารวะณโอกาสนี้เชิญครับ